นี่ ปะป๋าจะเก็บร้านเนี่ยโอ้
เอ้า
หี มันเย็นแล้วลูกมันเย็นแล้วปิดร้านได้แล้วปิดร้านได้แล้วอย่าขยันเวอร์อย่าขยันเวอร์ ขยันอะไรเวอร์แท้เฮ้ยวันนี้มาแปลกมาขยัน ขยันเป็นพิเศษเลย หีปะป๋าจะปิดเก็บร้านแล้วลูกลุก เร็ว มามามาลงมา เก็บร้านแล้วมา เออ มาแนวไหนอีกแล้วนี่ มาแนวไหนอีกนี่ มาแนวไหนคือว่าลุกเนี่ย ลุกแล้วมา เอา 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 เฮ้ย ปะป๋าสิเก็บนี่ปะป๋าสิงับแล้วนี่มูจักติเออ เนี่ย เฮ้ยโอ้ เอา
เอ้า เหมียว
เอา
โอ้โหแสดง
เอาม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 าปะป๋า
อะไรคะ หนูจะเรียกลูกค้าอะไรตอนนี้ลูก
ป้าปะป๋าจะปิดร้อนลูกปะป๋าจะปิดร้อนร้อนแล้วลูก้มันเย็นแล้วลูก
ป้าป๋าจะปิดร้านแล ว
ฮะลงไปลงมามามาพอแล้วลูกมามา อ่ะหนูนั่งนี่อ่ะหนูนั่งมามา หนูนั่งนี่อ่ะมานั่งนี่แทนมาปะป๋าเก็บร้านแป๊บนึงอ่ะมานั่งนี่เออนั่งนี่ ไป นั่งรออย่างนี้แป๊บนึง ไม่กล้าลงเองเนี้ย มามาสูงโอ้มันสูงอ่ะ โอ้กลัวอืมกลัว ลงลงกลัว ไปพอละไป กินละ เอาหัวออก